ครับผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาสลงไปช่วยเหลือชุมชนนะครับที่อยู่ในรายรอบมหาวิทยาลัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในการช่วยน้ำท่วมนะครับ ช่วยพ่อแม่เกี่ยวข้าวพ่อแม่ที่อยู่ในรายรอบชุมชน หรือว่าในการรณรงค์ในเรื่องต่างๆนะรวมไปถึงการได้ไปให้ความรู้กับน้องๆเด็กๆในชุมชนด้วยครับ มหาวิทยาลัยเราก็โชคดีนะครับที่มีผู้นำที่ดีนะครับที่เป็นแบบอย่างที่ดีในการช่วยเหลือชุมชนนะครับ ครับถ้าถามว่าทำกิจกรรมช่วยเหลือชุมชนแล้วได้อะไรนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบว่ายังไงดีนะครับแต่สำหรับผมแล้วนะผมได้เรียนรู้ของบทบาทของ มหาวิทยาลัยกับการช่วยเหลือชุมชนนะครับ ซึ่งก็ถือว่า ในฐานะของนิสิตนะที่ได้เข้าไปช่วยเหลือชุมชน ผมก็รู้สึกมีความสุข แล้วก็ได้ทั้งเพื่อนใหม่ได้ครอบครัวใหม่นะครับ แล้วก็ได้แม้กระทั่ง นะครับ <laughs> ผมก็ดีใจนะที่ได้เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับ มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ